สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำโปรแกรมบัญชี Accounting Pack ค่ะ เริ่มจากการเพิ่มข้อมูลของทางร้านค่ะ ไปที่โมดูลการตั้งค่า คลิกข้อมูลบริษัท กดเข้าข้อมูลบริษัทค่ะ ในส่วนหน้านี้คือข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับบริษัท มีชื่อบริษัท รหัสผู้เสียภาษี วันที่จดแวต โลโก้บริษัท ในส่วนของโลโก้จะเลือกเป็นไฟล์หรือรูปภาพก็ได้ค่ะ ปีที่เริ่มเอกสารในตัวอย่างจะเลือกปี 2568 รอบบัญชีเริ่มวันที่ 1 มกราคม 2568 สิ้นสุดวันที่ 31 ธันวาคม 2568 ต่อไปจะเป็นในส่วนของข้อมูลสำนักงานใหญ่ค่ะ ที่อยู่ 24/4 ต่อไปจะเป็นในส่วนของข้อมูลสำนักงานใหญ่ ที่อยู่ 253/8 ที่ตั้งสำนักงานในตัวอย่างจะอยู่ในจังหวัดตรัง อำเภอกันตัง ตำบลกันตัง รหัสไปรษณีย์ 92000 หมายเลขโทรศัพท์ 0884282624 ใส่ข้อมูลเสร็จแล้วกดบันทึกได้เลยค่ะ ในส่วนของหน้าที่ปรากฏอยู่ตอนนี้ คือหน้ารายละเอียดทั้งหมดที่เรากรอกมาค่ะ ต่อไปจะเป็นการเพิ่มข้อมูลสินค้าและหมวดหมู่สินค้าค่ะ ไปที่โมดูลการตั้งค่าเหมือนเดิมค่ะ คลิกสินค้าและบริการ กดเข้าข้อมูลสินค้าและบริการค่ะ ต่อไปเป็นหน้าตาการเพิ่มรายการสินค้าใหม่ค่ะ การเพิ่มรายการสินค้าใหม่มี 2 วิธีให้เลือกค่ะ ในส่วนของตัวอย่างเราจะเลือกฟอร์มรายการสินค้าใหม่ค่ะ ในส่วนหน้านี้จะเป็นรายละเอียดและข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับสินค้า รหัสสินค้า 001 รูปแบบสินค้า เราเลือกทั้งซื้อเข้าและขายออก ชื่อสินค้าหรือสินค้าที่เราต้องการเพิ่ม สามารถกรอกลงไปได้เลยค่ะ ต่อไปจะเป็นรายละเอียดสินค้า คือการอธิบายข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับสินค้า ในส่วนของบัญชีคุม เราเลือก 1140 เป็นบัญชีคงเหลือค่ะ ต่อไปรูปภาพของสินค้าสามารถใส่ลงไปได้เลยค่ะ หมวดหมู่สินค้าบริการเลือกตามสินค้าที่เราเพิ่มได้เลยค่ะ ต่อไปจะเป็นหน่วยสินค้าที่เราเพิ่มไว้นะคะ เสร็จแล้วต่อไปจะเป็นข้อมูลราคาสินค้าขายออก และข้อมูลสินค้าซื้อเข้าค่ะ เริ่มจากข้อมูลสินค้าขายออก ราคาไม่รวมแวตอยู่ที่ 200 บาทค่ะ ในส่วนของแวตระบบจะรันมาให้เองค่ะ แต่สามารถเลือกได้ค่ะว่าจะเอากี่เปอร์เซ็นต์ ต่อไปก็จะเป็นราคารวมแวตค่ะ จากนั้นเราจะไปที่ข้อมูลราคาสินค้าซื้อเข้าค่ะ ราคาสินค้าไม่รวมแวตที่ซื้อเข้ามาจะเป็น 150 บาท ราคารวมแวต 7% ก็จะเป็น 160 บาทจุด 50 สตางค์ จากนั้นกดบันทึกได้เลยค่ะ ส่วนของหน้านี้คือสินค้าที่เราได้บันทึกไว้ก่อนหน้านี้ ต่อไปจะเป็นการเพิ่มหมวดหมู่สินค้านะคะ กดไปที่โมดูลการตั้งค่า กรอกชื่อหมวดหมู่ได้เลยค่ะ ในส่วนของตัวอย่าง จะเป็นหมวดหมู่อาหารสัตว์ จากนั้นกดบันทึกข้อมูลได้เลยค่ะ ต่อไปจะเป็นในส่วนของข้อมูลที่เราได้กรอกก่อนหน้านี้ ในส่วนที่ 3 การเพิ่มข้อมูลของลูกค้า ไปที่โมดูลเอกสาร คลิกข้อมูลของลูกค้า จากนั้นเพิ่มรายการใหม่ได้เลยค่ะ คลิกฟอร์มเพิ่มรายการใหม่ ในส่วนของหน้านี้จะเป็นรายละเอียดของลูกค้าค่ะ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการเพิ่มข้อมูลของลูกค้าค่ะ เริ่มจากชื่อบริษัทหรือชื่อลูกค้า ขั้นตอนต่อไปจะเป็นรหัสของผู้เสียภาษี วงเงินเครดิต ระยะเวลาเครดิต บัญชีคุมในตัวอย่าง 113010 ลูกหนี้ ต่อไปจะเป็นในส่วนของข้อมูลผู้ติดต่อ ชื่อผู้ติดต่อ เบอร์โทรศัพท์ หน่วยงาน และตำแหน่งของลูกค้า อีเมล ต่อไปจะเป็นในส่วนของข้อมูลสำนักงานใหญ่ ที่อยู่ จังหวัด ตำบล และอำเภอที่ลูกค้าอยู่ รหัสไปรษณีย์ตามภูมิลำเนาของลูกค้า ในส่วนสุดท้ายของข้อมูลสำนักงานใหญ่ จะเป็นหมายเลขโทรศัพท์ และหมายเลขโทรสาร เสร็จแล้วกดบันทึกได้เลยค่ะ ต่อไปจะเป็นข้อมูลที่เราได้กรอกไว้ก่อนหน้านี้ ในส่วนที่ 4 การเพิ่มข้อมูลของผู้ขาย ไปที่โมดูลเอกสารซื้อ คลิกข้อมูลผู้ขาย จากนั้นกดเพิ่มข้อมูลของผู้ขาย ในส่วนหน้านี้คือรายละเอียดและข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับผู้ขาย เริ่มจากชื่อบริษัทหรือชื่อผู้ขาย ในตัวอย่างจะเป็นโรงพยาบาลสัตว์ รหัสผู้เสียภาษี วงเงินเครดิต และระยะเวลาเครดิต บัญชีคุม 212001 เจ้าหนี้การค้า เลือกเป็นนิติบุคคล ในส่วนของขั้นตอนต่อไปจะเป็นข้อมูลสำนักงานใหญ่ จะมีที่อยู่ ตำบล อำเภอ จังหวัด และรหัสไปรษณีย์ตามภูมิลำเนาของผู้ขาย และส่วนสุดท้ายของข้อมูลสำนักงานใหญ่ จะเป็นหมายเลขโทรศัพท์ และหมายเลขโทรสาร ในส่วนต่อไปจะเป็นข้อมูลของผู้ติดต่อ ชื่อผู้ติดต่อ เบอร์โทรศัพท์ หน่วยงาน และตำแหน่ง สุดท้ายอีเมลค่ะ จากนั้นกดบันทึกได้เลยค่ะ ส่วนของหน้านี้คือข้อมูลที่เราได้กรอกไว้เมื่อสักครู่ ในส่วนที่ 5 การทำเอกสารซื้อ ไปที่โมดูลเอกสารซื้อ คลิก ซื้อสด เลือกใบเสร็จรับเงิน หรือใบกำกับภาษีซื้อ จากนั้นกดสร้างเอกสารได้เลยค่ะ ในหน้านี้คือรายละเอียดที่เราต้องกรอกเกี่ยวกับเอกสารซื้อ เริ่มจากข้อมูลใบเสร็จ ใบกำกับภาษีซื้อ วันที่ ในตัวอย่างจะเลือกเป็นวันที่ 1 เดือน 10 2568 ต่อไปรหัสเอกสาร 001 ชื่อผู้ขายสามารถเลือกได้เลยค่ะ ว่าจะเลือกซื้อเจ้าไหน ที่อยู่สำนักงานใหญ่ รูปภาพ หรือหน้าตาสินค้าที่เราต้องการซื้อ จากนั้นกดเพิ่มรายการสินค้าที่เราต้องการซื้อ ส่วนนี้คือรายการของข้อมูลสินค้า เพิ่มรายละเอียดของสินค้าที่เราต้องการซื้อ แล้วก็กดบันทึกค่ะ ต่อไปข้อมูลการชำระเงินค่ะ ในส่วนของรหัสชำระเงินระบบจะรันมาให้ หลังจากที่เรากรอกข้อมูลครบเรียบร้อยแล้ว กดบันทึกข้อมูลก็จะขึ้นในหน้าต่อไปนี้ ในส่วนของใบที่ปรากฏต่อไปนี้ คือใบสำคัญจ่าย หรือว่าใบเสร็จที่เราได้ทำการสั่งซื้อไว้ก่อนหน้านี้ ในส่วนที่ 6 การทำเอกสารขาย ไปที่โมดูลเอกสารขาย คลิกขายสด กดเลือกใบเสร็จรับเงิน จากนั้นกดเพิ่มเอกสารขายสดได้เลยค่ะ ต่อไปจะเป็นหน้าต่างรายละเอียดของใบเสร็จรับเงิน เริ่มจากข้อมูลใบเสร็จรับเงิน เลือกวันที่ รหัสใบเสร็จรับเงิน ในส่วนนี้ระบบจะรันมาให้ ต่อไปชื่อลูกค้า เลือกเป็นนายสมใจ ดีใจ พนักงานขาย นส.แพทย์ ธรรมชาติ อัศเรศ ที่อยู่ของสำนักงาน หมายเหตุ และเพิ่มสินค้าบริการ กรอกข้อมูลรายละเอียดของสินค้า ต่อไปจะเป็นข้อมูลการชำระเงิน รหัสการชำระเงิน ในส่วนนี้ระบบจะรันมาให้ และต่อไปจะเป็นวันที่ ถัดจากวันที่จะเป็นยอดชำระ และวันที่เช็คสำหรับลูกค้าที่ซื้อด้วยเช็ค และกดบันทึก หน้านี้จะเป็นในส่วนของเอกสารขายทั้งหมดค่ะ ต่อไปนี้จะเป็นการเช็คข้อมูลภาษีค่ะ ในส่วนของหน้านี้เป็นใบเสร็จรับเงิน หรือเอกสารขายที่เราได้ทำการขายให้ลูกค้าเมื่อสักครู่นี้ค่ะ ในส่วนสุดท้าย การเพิ่มค่าใช้จ่าย ไปที่โมดูลค่าใช้จ่าย คลิกบันทึกค่าใช้จ่าย และกดสร้างค่าใช้จ่ายได้เลยค่ะ ในส่วนของหน้านี้จะเป็นการเพิ่มข้อมูลค่าใช้จ่าย เลือกวันที่ รหัสเอกสาร ในส่วนของรหัสเอกสาร ระบบจะรันมาให้ และเลือกผู้ขาย ต่อไปจะเป็นรายการสินค้าและบริการ เพิ่มข้อมูลบริการ เลือกบัญชีคุม ในตัวอย่างจะเลือกเป็น 500-00 ค่าใช้จ่าย ชื่อรายการ ค่าใช้จ่ายในการซื้อสินค้า ต่อไปเลือกจำนวน และราคา จากนั้นกดบันทึก ต่อไปจะเป็นรายละเอียดของข้อมูลการชำระ หลังจากกรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้ว กดบันทึกได้เลยค่ะ ส่วนสุดท้ายเป็นหน้าของการเช็คข้อมูลค่ะ สุดท้ายนี้ขอบคุณที่รับชมวิดีโอขั้นตอนการใช้งานจนจบค่ะ